สวัสดีครับ สวัสดีเช้านี้นะฮะ เดี๋ยวมาอัปเดตนิดนึงนะครับ ก็ไม่ได้ มาถ่ายวิดีโอหรือมาอัปเดต ผ่านวิดีโอหลายวันแล้ว ก็เดี๋ยววันนี้นะครับ วันนี้ก็คือมาอัปเดตนิดนึงรถที่แต่ง เสร็จ เรียบร้อยแล้วนะฮะ ก็คือรอแค่รันตามคิวในการส่งมอบนะครับ กับ ลูกค้า3ท่านนี้นะครับ ก็ตอนนี้รถของท่านเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวผม ตรวจสอบความพร้อมเสร็จแล้วก็เดี๋ยวผมจะถ่าย รูปแล้วก็ถ่ายวิดีโอให้ทีละคันนะครับสำหรับคันแรกคันนี้ นะครับ กับ FC ที่อยู่แถวบางพลีนะครับ เคสนี้ลูกค้า แจ้งว่ารับรถวันที่ 18 เนี่ยนะครับ เคสนี้รถของคุณเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ กับเนี่ยครับกับ Space Cab 1.9 LDA สีบรอนซ์เงินคันนี้นะครับ กับการตกแต่งก็ตามที่ลูกค้าแจ้งเข้ามานะครับ ตอนนี้รถของท่านเสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะนี่ฮะ นี่ Space Cab LDA 2022 เนี่ยครับโมเดลนะครับ คันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวล้างแล้วก็เดี๋ยวถ่ายรีวิวให้ชมนะฮะสำหรับลูกค้าที่ กำลังมองหารถ LDA สีบรอนซ์เงินนะครับ ต่อด้วยคันนี้เลยฮะคันนี้ก็คือ Space Cab 1.9 LDA สีขาวคันนี้กับ FC ที่อยู่นวนครนะครับ เคสนี้ลูกค้าก็แจ้งวันรับรถให้เรียบร้อยหมดแล้ว ตอนนี้รถของท่านเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วนะครับนี่ฮะ ก็สวยเลยฮะสีขาวนะครับ ใส่ล้อตามที่แจ้งมานะครับล้อเวล คันนี้ก็นวนครนะครับ เดี๋ยวยังไงผม ถ่ายแล้วก็อัปเดตให้อีกทีนะครับนี่ฮะ แล้วก็คัน อีกหนึ่งคันนะครับเคสนี้ก็ FC อยู่แถวอำเภอจตุรัสนะฮะบ้านเดียวกับผมเนี่ยนะฮะจตุรัสแถวหนองบัวบานนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งคันที่ลูกค้าจัดเต็มมากคันนี้บอกได้เลยครับคันนี้ใกล้ใกล้เสร็จแล้วนะฮะเหลือแค่ใส่เอาเบาะหนังมาใส่แค่นั้นเองกับคันนี้ลูกค้าเลือก โอ้ชุดใหญ่ครับคันนี้บอกได้เลยฮะ คนชัยภูมิก็เล่นของแต่ง ของแท้ของแพงเลยฮะสำหรับเคสนี้นะครับ ก็เนี่ยฮะคันนี้ก็คือลูกค้า ใส่ ล้อ N5 คือ Pro N5 นะฮะ แต่ยางลูกค้าเลือกยางเองนะครับใส่ยางนิโตะนะฮะ420ก็เล่นของแพงนะฮะลูกค้าเพิ่มตังเข้ามาลูกค้าบอกว่าไม่เป็นไรครับผมเพิ่มได้เลย ก็เนี่ยฮะจัดให้ครับ นิโตะนะครับ ของดีของแพงนะครับ แล้วก็มีการติดตั้งเบาะหนังเพิ่มฮะจาก Pro N5 นะครับคันนี้ เดี๋ยววันนี้เบาะหนังมาใส่นะครับเสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะถ่ายรีวิวคันนี้ให้ชมฮะว่า ลูกค้าการซื้อรถหนึ่งคันลูกค้าก็สามารถเติม อุปกรณ์ของลูกค้าเองที่ลูกค้าอยากได้ใส่เข้าไปได้อย่างเช่นยางนี้ยางนิโตะ เนี่ยฮะ ของแพงก็ใส่ได้ครับลูกค้าบอกไม่มีปัญหาครับผมอยากได้สิ่งที่ดีที่สุดสำหรับรถของลูกค้าเองนะครับเนี่ยฮะ ก็เดี๋ยวยังไงจะมาอัปเดตให้อีกทีเนาะสำหรับรถทั้ง3คันนี้นะครับ ส่วนลูกค้าที่ กำลังรอเลขเครื่องอยู่นะครับใจเย็นๆนิดนึงนะครับ อย่างวันนี้ วันที่ 11 มีเลขเครื่องมา 40 คันนะครับ 40 คันเดี๋ยวผมต้องไปแจ้งรายละเอียดว่า 40 คันนี้ รถของใครบ้างนะครับ แล้วก็ รุ่นไหนบ้างบางทีมันจะมีรถรุ่นซ้ำๆกันมานะครับ เดี๋ยวยังไงผมอัปเดตอีกทีแล้วก็เดี๋ยวถ้าได้เลขเครื่องผมจะอัปเดตไปที่ ช่องทางที่ลูกค้าคุยกับผมไว้นะไม่ว่าจะเป็น LINE หรือว่า ทาง Facebook นะครับเดี๋ยวผมแจ้งเข้าไปในส่วนตัวให้นะฮะตรงนี้รอได้เลยนะฮะตรงนี้ เดี๋ยวอัปเดตให้อีกทีนะครับสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายฮะพบกันอีกทีคลิปหน้าคลิปเต็มๆสำหรับการรีวิวรถแล้วก็การส่งมอบรถยนต์ก็ยังดำเนินต่อไปนะฮะแล้วก็ขอบคุณด้วยนะครับสำหรับ ลูกค้าที่ ตอนนี้เกิน100คันแล้วฮะสำหรับปีนี้นะครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวคอย ติดตามชมได้เลยฮะ EP ต่อไปนะครับก็พยายามจะทำ EP ให้ถึง200ภายในปีนี้นะฮะแต่ปีนี้ก็คือครบ100คันไปแล้วขอบคุณมากๆนะครับสำหรับลูกค้าที่ติดตามนะครับสำหรับวันนี้นะฮะบ๊ายบายครับผมสวัสดีครับ